โอ้โห วันนี้คนเยอะมาก แล้วก็เสียงกรี๊ดดังมาก ในวันนี้ใครที่อยู่สมุทรปราการบ้างคะ ขอมือได้ไหม กลุ่มนั้นไม่น่าใช่ แต่เหมือนกับเคยเจอ เจออยู่ที่ไทย ใจอยู่ที่เธอ เอาละฮะ โดนไปแล้วหนึ่งดอก วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าที่นี่คนเยอะมากนะ ก็ต้องขอบคุณมากๆจริงๆที่มาให้กำลังใจมาตังและก็พี่เอกนะคะ ส่วนเพลงต่อไปอยากจะบอกว่าเพลงนี้ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อน ที่กรี๊ดกันนี่คือรู้หรือเปล่าเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าเพลงนี้ไม่เคยร้องที่ไหน แล้วก็รู้สึกว่า ร้องเพลงนี้ที่ไรแล้วรู้สึกว่าแบบ อะไรนะคะเพลงใหม่ยังไม่มี แม่บอกอะไรแม่เดี๋ยวนะต้องบอกก่อนเลยว่าเพลงนี้เนี่ยรู้สึกว่าเวลาได้ร้องแล้ว เหมือนกับแบบ ยังค่ะยัง ขอพูดนิดนึงแล้วค่อยเปิด ก็เพลงนี้เมื่อเวลาที่ตังร้องแล้วรู้สึกว่าแบบตัวเองแบบหล่อยังไงไม่รู้อะแบบ แป๊บนึงนะยัดมือเข้าไปในกางเกงไม่ได้ ยังไม่อ้วนก็นิดนึง อ่ะถ้ารู้สึกว่าตัวเองหล่อแล้วเพลงมาเลยค่ะ
คือเพื่อ
ยังไม่มาอีกอ่ะ ไม่อยากให้เธอต้องเจ็บ ไม่อยากให้เธอร้องไห้ อีกเพราะฉันเอง ไม่ได้รักเธอ อย่างที่เธอ นั้น เข้าใจ แค่อยากให้เธอเข้าใจสักหน่อย กับสิ่งที่เธอทุ่มเท ทุกอย่าง ให้กับฉัน ไม่มีค่าอันใด ที่จะทำให้ฉัน รักเธอ ได้โปรดเดินไปจากฉัน จงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้โปรดอย่ามองกลับหลัง อย่าฟังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี เดินทางออกไปค้นหาวัน เจอใครที่ดีที่เจอคน ที่จะรัก ที่จะเข้าใจเธอ ให้ได้เจอคนนั้นที่ดีกว่า พร้อมกันได้ไหมคะท่อนนี้ ได้โปรดเดินไปจากฉัน
จงทิ้งฝันที่มี
ไม่รักดี คนคนนี้โปรดอย่ามองกลับหลัง อย่าฟังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี ลืมคนคนนี้จะไปเสียทีทุกอย่าง ถ้าเธอไม่คิดอย่ามัวแต่ฝันความหลัง ลืมคนคนนี้จะไปเสียทีทุกทาง อย่าค้างคา อย่าเสียดาย สุดท้ายแล้วพร้อมกันดังๆว่า ได้โปรดเดินไปจาก
จงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี
คนคนนี้ โปรดอย่ามองกลับ
อย่าฝังฉันไว้ในหัวใจ
และคงไม่นานเท่าไรอีกรอบหนึ่งได้โปรดเดินไปจากฉัน จงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้โปรดอย่ามองกลับหลัง อย่าฟังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี